Dance the night away, live your life and stay young on the floor.
สวัสดีครับ พบกับ Pilot Test Channel ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกห้า นะครับ ก่อนอื่นก็จะมาเฉลยคลิปของเมื่อวานกันก่อนนะครับ โดยเป็นฟุตบอลอินเดียนซุปเปอร์ลีกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเดลี่ไดนามอสกับไฮเดราบัด ซึ่งไฮเดราบัดนะครับ บุกมาชนะเดลี่ไดนามอสได้ถึงถิ่นนะครับ สามประตูต่อสองนะครับ แล้วก็มีสกอร์ในครึ่งแรก หนึ่ง เม็ดตามที่เราต้องการนะครับ ยังถือว่าเป็นผลงานที่ชนะได้อย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีฟุตบอลหนึ่งคู่นะครับ เป็นฟุตบอล กระชับมิตรสโมสรนะครับ เป็นการพบกันระหว่างดอมซาเล่ครับจากสโลเวเนียกับสโลวาโกจากสาธารณรัฐเช็ก เตะกันเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ โดยเราจะเริ่มจากการดูสถิติสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับ โดยดอมซาเล่นะครับ ชนะสามเสมอสองแพ้ห้านะครับในสิบนัดหลังสุดนะครับ มีสกอร์ในครึ่งแรกหกเกมจากสิบเกมการันตีกันมีสองประตูแปดเกมจากสิบเกม สูงเต็มเวลาไปห้าเกมจากสิบเกม และยิงประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อยหนึ่งประตูหกเกมจากสิบเกม ผลงานสิบนัดหลังสุดของสโลวาโก้นะครับ มีชัยชนะได้ถึงสามครั้ง เสมอสี่และแพ้ไปสามนะครับ มีสกอร์ในครึ่งแรกสิบเกมจากสิบเกม การันตีกันมีสองประตูสิบเกมจากสิบเกม สูงเต็มเวลาไปแปดเกมจากสิบเกม และยิงประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อยหนึ่งประตูเก้าเกมจากสิบเกม ถือว่าเป็นผลงานการยิงประตูได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับของสโลวาโก้ ต่อไปเราจะไปดูในส่วนสำคัญเรื่องของราคา โดยราคาเปิดมาที่ให้สโลวาโก้ต่อดอมซาเล่ที่ราคาครึ่งควบลูก จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าหก ให้ดอมซาเล่ จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ให้สโลวาโก้ ราคาพูตอนเปิดจ่ายให้ดอมซาเล่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเสมอจ่าย สี่จุดศูนย์ห้า ถ้าสโลวาโก้ชนะจ่าย หนึ่งจุดหกศูนย์ ราคาพู หนึ่งจุดหกศูนย์ ของบอลที่ต่อรองกันครึ่งครบลูก จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เป็นราคาพูของหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคานี้ไปได้ ราคาพูเสมอเต็มเวลาจ่าย สี่จุดศูนย์ห้า เป็นราคาพูที่สนับสนุนอยู่ในหน้าบอลต่อ หรือสนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลที่จะมีสกอร์ ราคาพูของหน้าบอลรองดอมซาเล่จ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ที่เป็นรองครึ่งครบลูก ถือว่าจ่ายน้อยมากๆ วันนี้ดอมซาเล่สู้สโลวาโก้ได้อย่างแน่นอน มีโอกาสยิงประตูได้ด้วยนะครับ วันนี้ จากราคาเปิดเราจะมีแล้วหนึ่งประตูจากสโลวาโก้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ พูของหน้าบอลรองดอมซาเล่กับราคาพูเสมอเต็มเวลานี้มีการจ่ายในเรทที่ใกล้เคียงกันนะครับ ดังนั้นเราจะถือว่าคู่นี้เป็นบอลสามหน้าในราคาแฮนดิแคปที่ต่อรองกันครึ่งคมลูกอย่างชัดเจนนะครับ ทั้งสองทีมมีโอกาสเป็นฝ่ายชนะได้ทั้งสองทีมนะครับ สโลวาโก้ทีมต่อจะเปิดเกมลุกบุกเข้าใส่นะครับ ถ้าบุกเพลินมากๆดอมซาเล่สวนกลับมีโอกาสยิงประตูคืนได้เช่นกัน ดังนั้นมีโอกาสลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งได้ตั้งแต่ราคาเปิดเลยนะครับ ต่อมาราคามีการไหลขึ้นนะครับ เพื่อให้ความสำคัญของสโลวาโก้มากขึ้นนะครับ โดยให้สโลวาโก้ต่อดอมซาเล่มากขึ้นนะครับ ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งลูก จ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์หก ให้ดอมซาเล่ จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ให้สโลวาโก้ ราคาพูดอมซาเล่ตอนไหลนะครับจ่าย ห้าจุดสองศูนย์ ถ้าเสมอจ่าย สี่จุดสี่ห้า ถ้าสโลวาโกทีมต่อชนะจ่าย หนึ่งจุดสี่สอง ราคาพูหนึ่งจุดสี่สอง ของบอลที่ต่อรองกันหนึ่งลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ เป็นราคาพูของหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคานี้ไปได้ ราคาพูเสมอเต็มเวลาจ่าย สี่จุดสี่ห้า เป็นราคาพูที่สนับสนุนอยู่ในหน้าบอลต่อหรือสนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลที่จะมีสกอร์พูของหน้าบอลรองที่เป็นรองหนึ่งลูกนะครับจ่าย ห้าจุดสองศูนย์ เป็นราคาพูที่บอกว่าดอมซาเล่วันนี้ยังไงก็เสียประตูจากราคาณปัจจุบันนะครับสโลวาโก้นะครับจ่ายพูที่ หนึ่งจุดสี่สอง เป็นการการันตีว่าจะชนะราคานี้ไปได้ดังนั้นสโลวาโก้จะมีสองประตูแล้วแน่นอนแต่ราคาพูของหน้าบอลรองจ่าย ห้าจุดสองศูนย์ การันตีการเสียประตูแต่ไม่ได้การันตีว่าจะแพ้ขาดดอมซาเล่ก็มีโอกาสที่ยิงประตูใส่สโลวาโก้ทีมต่อได้เช่นกันนะครับเมื่อเรามาดูราคาสูงในเวลาประกอบนะครับเปิดมาที่ราคาสามลูกนะครับจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ให้ฝั่งสูงตอนเปิดนะครับราคาณปัจจุบันก็ยังสามลูกเหมือนเดิมแต่มีการจ่ายค่าน้ำลดลงจาก ศูนย์จุดแปดศูนย์ ตอนราคาเปิดเหลือที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับเป็นการไหลนะครับเพื่อให้ความสำคัญว่าฟุตบอลคู่นี้การเกิดสองประตูจะเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับดังนั้นเรื่องสกอร์ในคู่นี้นะครับจะไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนสกอร์สูงครึ่งแรกวันนี้ไปดอมซาเล่ครับเลือกเล่นราคาหนึ่งลูกลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันทีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ